ฉันเอาแก้วกาแฟไปวางตรงไหนนะโอ้เมื่อวานเราทำบ้านรกกันขนาดนี้เลยเหรอ
อรุณสวัสดิ์สู
อรุณสวัสดิ์จ้ะแซมมี่
ไงหนูขาวหนูแฮมหนูตุนเธอดูหงุดหงิดจังเลยสู
ฉันเหรอเปล่าซะหน่อยแซมมี่แต่ฉันงงมากกว่าดูสิเมื่อวานเราทำบ้านรกกันขนาดไหน
โอ้จริงด้วยฉันไม่ทันได้สังเกตเลยนะเนี่ยแต่เมื่อวานเราสนุกกันมากๆเลยเนอะ
สงสัยจังว่าวันนี้ใครจะทำความสะอาดเมื่อวานฉันทำไปแล้วนะ
ฉันใช้เวลาทำแค่แป๊บเดียวแหละแต่ว่าฉันสัญญากับพวกแฮมสเตอร์ไปแล้วว่าฉันจะเล่นกับพวกเขา
อ๋อเหรอ
บอกเธอสิหนูตุน
หนูตุนดูเหมือนเธออยากเล่นกับแซมเอามากๆเลยนะ นี่ฉันได้ไอเดียแล้ว พวกแฮมสเตอร์ของเราจะช่วยตัดสินเองว่าใครจะเป็นคนทำความสะอาดบ้าน
จริงเหรอทำยังไงอะ
เราเคยทำเขาวงกตให้พวกหนูไปแล้วจำได้ไหม
จำได้สิแล้วเพื่อนๆล่ะครับกดไลค์ด้วยนะถ้าพวกคุณเคยดูวิดีโอเขาวงกตแฮมสเตอร์แล้วฉันว่ามันต้องสนุกแน่เลยแต่เขาวงกตจะช่วยตัดสินว่าใครจะทำความสะอาดบ้านได้ยังไงล่ะ
เราจะทำลู่แข่งเครื่องกีดขวางให้แฮมสเตอร์นะสิเราเลือกหนูกันคนละตัวและถ้าหนูของเธอชนะฉันจะเป็นคนทำความสะอาดเองแต่ถ้าหนูของฉันชนะเธอต้องทำ
โอ้ฟังดูเยี่ยมไปเลยและถ้าหนูตัวที่3ชนะล่ะ
เราก็จะช่วยกันทำไง <laughs> โอเคไหมล่ะ
งั้นก็จัดไปเลยครับ
ไงคะทุกคนวันนี้เราจะมาทำเขาวงกตพวกแฮมสเตอร์จะเป็นตัวตัดสินใจว่าใครจะเป็นคนทำความสะอาดบ้าน
ไงครับทุกคน
เราจะต้องใช้กระดาษลังที่ใหญ่หน่อยเพราะคราวนี้จะมีการแข่งขันแฮมสเตอร์ถึง3ตัวด้วยกันและนี่คือลู่แข่งทั้ง3ว่าแต่พื้นที่ในการแข่งการวิ่งมันเรียกว่าอะไรนะเธอรู้ไหมจ๊ะแซม
สนามกีฬาไง
เธอมัวทำอะไรอยู่หรอแซมมี่
ไม่มีอะไรหรอกแต่ถ้าเธอมีเรื่องด่วนก็เรียกเซียนกระดาษลังอย่างฉันได้เสมอนะ
โอเคแซมมี่ฉันยังเอาอยู่ แปลกจังปกติแซมมี่จะคอยป้วนเปี้ยนเวลาทำงานฝีมือให้สัตว์เลี้ยงของเราเสมอเกิดอะไรขึ้นนะ
ฉันจะเลือกใครดีนะ บางทีอาจจะเป็นหนูตุน หรือเธอดีหนูขาวโอ้ไม่อย่างงอนฉันเลยนะหนูแฮม
เอาล่ะผนังนี้เสร็จแล้วฉันจะติดกาวกับฐานเรียบร้อยแซมมี่ฉันเริ่มทำสิ่งกีดขวางแล้วนะเดี๋ยวเธอจะพลาดขั้นตอนนี้นะแล้วก็เครื่องแรกที่จะทำเป็นสไลเดอร์ด้วยนะเธอชอบไม่ใช่หรอ
ฉันมาแล้ว
โอ้แซมมี่ดีใจจังที่เธอมาว่าแต่เธอไปไหนมาหรอ
ฉันไปเลือกว่าจะให้หนูตัวไหนเป็นตัวแทนลงแข่งมานะ
แล้วเธอเลือกได้หรือยัง
มันยากสุดๆแต่ฉันก็เลือกได้แล้วล่ะนี่แล้วเธอกำลังทำอะไรเหรอ
เครื่องกีดขวางสำหรับแข่งกรีฑาเพื่อนขนฟูของเราไง
ว้าวดูเหมือนบานประตูหมุนเลย
ใช่แล้วล่ะดูนี่สิ เราจะต้องใช้ทั้งหมดอย่างละ3ชิ้นขออย่างชั่ว
นี่เธอกำลังติดตั้งเครื่องกีดขวางอยู่งั้นเหรอ
ใช่จ้ะ
ฉันอยากทำด้วย เฮ้ เราจะต้องทำเหมือนกันแบบนี้อีก2ลูกด้วยนะ
เป็นไงล่ะแซมมี่ ฉันว่ามันต้องออกมาเยี่ยมแน่ๆ
เธอรู้อะไรไหมซูซี่ ฉันว่ามันยังขาดความเขาวงกตอยู่นะ
ความเขาวงกตงั้นเหรอ
ใช่มันมีสิ่งกีดขวาง แต่มันยังเป็นเขาวงกตไม่พอ
โอ้ฉันเข้าใจความหมายของเธอนะ งั้นเราจะเพิ่มผนังเข้าไปเพื่อทำให้มันเป็นเขาวงกตกัน
แบบนี้สิแจม
ระหว่างที่ฉันกำลังยุ่ง เธอบอกฉันได้ไหมว่าเธอจะเลือกใครลงแข่ง
อ๋อ สูมันเลือกยากมากเลยนะ เพราะทุกตัวล้วนเป็นเพื่อนของฉัน แต่สุดท้ายฉันก็ตัดสินใจเลือกมาแล้ว
<sighs> บอกมาสักทีสิแซม
ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทั้งหลาย กระผมขอเปิดตัวแฮมสเตอร์ที่จะเป็นตัวแทนลงแข่งณบัดนี้
โอ้แซมมี่ผิดคาดจริงๆ ทำไมถึงเลือกหนูแฮมล่ะ
ฉันไม่ได้เลือกเอง ฉันเลือกไม่ได้ ฉันรักเพื่อนของฉันทุกตัว
แล้วเธอทำไงอ่ะ
ท่องจำจีเลือกเอาน่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว บางทีผู้ชมอาจจะคิดว่าเราน่าจะท่องจำจี้เลือกว่าใครเป็นคนทำความสะอาดนะ
นั่นสิ ทำไมฉันคิดไม่ถึงนะ
แต่การแข่งแฮมสเตอร์ก็สนุกกว่ากันเยอะนะว่าไหม
จริงสุดๆเลยซู
เราเหลือแค่สิ่งกีดขวางสุดท้ายสำหรับการแข่งขันนี้ นั่นก็คือบันไดที่ทำจากแท่งไม้นั่นเอง แซมมี่ รู้ไหมว่าจะหาแท่งไม้ได้จากที่ไหน
ฮะแท่งไม้เหรอ ฉันว่าฉันมีพอนะ แท่งไม้มาแล้วครับ
โอ้ ขอบใจมากจ้ะแซมมี่
สูมีสัตว์อื่นอีกไหมที่ทำการแข่งขันได้
ขอคิดก่อนนะ อย่างแรกที่คิดออกก็คือแข่งม้า เป็นที่นิยมมากในอังกฤษเลยล่ะ
ฉันเคยได้ยินเรื่องการแข่งม้าแล้ว แล้วก็ไม่เห็นแปลกเลย เพราะม้ามันชอบวิ่งอยู่แล้วนี่
เรื่องแข่งม้าคงยังทำให้เธอว้าวไม่พอสินะ โอ้ บันไดชิ้นแรกเสร็จแล้ว เรายังต้องการอีกสอง
ใช่แล้ว มันมีการแข่งน้องหมาด้วยนี่
โอ้จริงด้วย
และน้องหมาที่วิ่งเร็วที่สุดคือพันธุ์เกรฮาวด์
ว้าวแซม เธอรู้เรื่องสัตว์เยอะจัง
เธอก็รู้ว่าฉันรักสัตว์แค่ไหน
จริงด้วย <laughs> เอาล่ะ เครื่องกีดขวางสุดท้ายของเราเสร็จแล้ว เธอช่วยติดตั้งบันไดในเขาวงกตหน่อยได้ไหมจ๊ะ
แน่นอน ฉันเร็วไม่แพ้เกรฮาวด์เลยนะ
<laughs> แต่อย่าเร็วกว่าแฮมสเตอร์ของพวกเราก็แล้วกัน
หมายถึงอย่าเร็วกว่าหนูแฮมงั้นเหรอ
เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันจ้า ดูสิ มันออกมาดูดีมากเลย
ใช่แล้ว และเขาวงกตนี้ก็ไม่ได้ผ่านได้ง่ายๆด้วยนะ
โอเค ฉันว่าเราน่าจะซ่อนเขาวงกตไว้ในกำแพงนะ ไม่งั้นพวกหนูของเราคงวิ่งหนีไปแน่ <laughs> เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ใครจะร่วมมือกับฉันบ้าง
ฉันนี่ไง
แซมมี่ เรื่องนี้เธอต้องเซอร์ไพรส์แน่ เธอเคยได้ยินเรื่องการแข่งขันนกกระจอกเทศหรือเปล่า
นกกระจอกเทศเหรอ เป็นไปได้ไง
<laughs> มันเป็นการแข่งขันนกกระจอกเทศ และผู้ขี่จะต้องพยายามปีนขึ้นไปนั่งบนหลังของพวกมันให้ได้น่ะ
การปีนขึ้นหลังนกกระจอกเทศมันยากมากไม่ใช่หรอ
บางทีการปีนขึ้นอาจจะไม่ยากเท่าไหร่ แต่มีผู้ขี่ไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถบังคับนกไปจนถึงเส้นชัยได้
ฉันก็ว่างั้น
เอาล่ะ เราต้องใช้พลาสติก แต่ดีนะที่เรายังมีเหลืออยู่บ้าง
ฉันมองเห็นเธอด้วย มันเอาไว้ทำอะไรอะ
เพื่อให้เห็นว่าแฮมสเตอร์ของเราพร้อมในการแข่งขันแล้วหรือยังไง แซมมี่ทำไมเธอเดินไปเดินมาอย่างนั้นล่ะ
เดินไปเดินมางั้นเหรอ บอกมาสิว่าจะให้ทำอะไร ฉันทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว ฉันพร้อมเสมอ
ฉันว่าเราน่าจะติดป้ายทางเข้าให้หนูแต่ละตัวนะ
หมายความว่าได้เวลาที่ฉันจะใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วใช่ไหม
ใช่เลย งั้นเดี๋ยวฉันมานะ
อีกนิดนึง ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ
ไหนดูซิเป็นไงบ้าง เรามาดูพร้อมกันดีกว่า
ใครนะ พวกเธอนี่เองทำฉันตกใจหมดเลย
แซมมี่ เธอทำป้ายของหนูแฮมสวยกว่าของหนูขาวกับหนูตุ่นนี่นา ไม่แฟร์เลย
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันแก้ให้ เดี๋ยวสู่ทั้งฉันและผู้ชมยังไม่รู้เลยนะว่าเธอจะเลือกหนูตัวไหน
จริงด้วยแซมมี่มันเลือกยากจริงๆ แต่ฉันขอเลือกหนูขาวก็แล้วกัน
เธอเลือกได้ยังไงอะ
ท่องจำจีเอาน่า ฉันว่าทุกอย่างพร้อมแล้วนะ เราน่าจะเริ่มได้แล้ว
มันดูเจ๋งสุดๆไปเลย
ได้เวลาที่การแข่งขันของเราจะเริ่มหรือยัง
แป๊บหนึ่งนะ มาแล้ว ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันแฮมสเตอร์ณบัดนี้ นักแข่งของเราวันนี้ได้แก่หนูขาวหนูตุ่น และหนูแฮมผู้ยิ่งใหญ่
แซมมี่
ก็ได้ก็ได้
ฉันขอย้ำอีกทีนะว่าถ้าหนูแฮมชนะ ฉันจะทำความสะอาด แต่ถ้าหนูขาวชนะ แซมจะต้องเป็นคนทำ
และถ้าหนูตุ่นชนะ เราจะทำด้วยกัน
อือฮึ
เตรียมตัวระวังไปได้ โอ้ยตื่นเต้นจังเลย
เฮ้ หนูขาว เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้ไม่นะ หนูตุน อะไรเนี่ย หนูตุนเธอโอเคไหม ฉันว่าผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งทำผิดกติกาล่ะ งั้นมาเริ่มใหม่กันเถอะ เอาล่ะ ไปเลย แต่ละตัวเริ่มต้นไม่เหมือนกันเลยแฮะ <laughs>
หนูแฮมหนูแฮมหนูแฮม
โทษทีนะแซมมี่ แต่ฉันว่าหนูตุ่นต่างหากที่นำอยู่ไม่ใช่หนูแฮม ดูสิ เธอผ่านไปที่เขาวงกตแล้ว
หนูแฮมก็เก่งเหมือนกันแหละเธอแค่สับสนกับประตูหมุนนิดหน่อยเอง <laughs>
แล้วก็ดูหนูขาวแสนซนของเราสิ เธอก็ไม่เลวเลยนะ ว่าไหม
ฉันว่าเธอชอบเล่นประตูหมุนมากกว่าล่ะ
<laughs> หนูตุ่นก็ชอบด้วยเหมือนกัน ไปเลยหนูขาว เธอทำได้แน่ๆ อ้าวเดี๋ยวอย่ากลับไปสิ โถไม่นะ ฮ่า
และหนูตุ่นก็ยังมุ่งหน้าต่อไปยังเขาวงกตด้วยความอยากรู้อยากเห็น โถไม่นะ หนูแฮมยังตามหลังอยู่เลย
<laughs> นี่ไงผู้ชนะตัวน้อยของเรา เก่งมากจากหนูตุน
และหนูแฮมก็กำลังจะมาเป็นอันดับสอง เอาเลย เธอทำได้ เธอมาถึงบันไดแล้ว และเส้นชัย เก่งมากจ้าหนูแฮม
แล้วหนูขาวล่ะ เธอก็อยากออกมาที่ทางออกเหมือนกันนะ <laughs> และเธอก็มาถึงบันไดแล้วในที่สุด
หนูขาวมาถึงเส้นชัยแล้ว
เร็วเข้าเจ้าตัวเล็ก อ้าว นั่นจะไปไหนนะ ฉันว่าเธอคงชอบเขาวงกตมากจนอยากกลับไปเล่นอีก <laughs> น่าเอ็นดูจริงๆ <laughs> มาจ้ะหนูตุน เธอสมควรได้รับรางวัลนะ
ความจริงฉันก็คิดอยู่แล้วว่าหนูตุ่นน่าจะเป็นผู้ชนะ
เธอดูหงุดหงิดนะเนี่ย
ใครบอกล่ะ ถึงหนูแฮมจะชนะ ฉันก็จะช่วยเธอทำความสะอาดอยู่ดีแหละ
เพราะเธอเป็นเพื่อนที่ดีไงจ๊ะแซมมี่ ทุกคนชอบการแข่งขันของเราไหมคะ ฉันว่าพวกเขาเก่งกันมากเลย และพวกเราก็ทำได้ดีเหมือนกันนะ
กดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าคุณอยากแข่งหนูแฮมสเตอร์ด้วยเหมือนกัน
และเขียนในคอมเมนต์ด้วยว่ามีการแข่งขันสัตว์ประเภทไหนอีกที่คุณเคยได้ยินมา บ๊ายบาย